ฮ่าพบกันอีกแล้วครับกับสัญญาคนทะเลนะครับ คลิปนี้จะมาสัมภาษณ์แบงค์นะครับ หลังจากที่ออกไปกลางทะเลสองวันนะครับไปฝึกงานกับป่าขาวเป็นยังไงบ้างแบงค์เป็นยังไงบ้าง
ไปวันแรกก็เมาครับ
เมา กินข้าวได้ไหม
ได้กินได้ไม่เยอะครับ
กินได้ไม่เยอะ เมาเรือดีนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเหล้าเมาเหล้าเราต้องเสียตังค์แต่เมาเรือไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมแบงค์
ครับ
แล้วงานเป็นยังไง
งานดีครับ
งานดี
สบาย
สบาย จริงๆนี่
ฮะ สบาย
แบงค์บอกสบาย ไม่เคยออกเรือ แบงค์ไม่เคยออกเรือนะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะแบงค์เป็นคนอุบลนะครับ ไม่เคยออกเรือนะเพิ่งจะมาออกวันแรก นะครับ นี่กลับเข้าฝั่งมา แล้วเมื่อกี้ได้พิเศษเท่าไหร่ รายได้พิเศษ
ได้ วันละเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า ออกไปหนึ่งวัน รายได้พิเศษได้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งถ้าได้ปูร้อยโลก็ได้อีกหนึ่งร้อยแต่วันนี้ไม่ได้ร้อยโลนะครับ นี่แค่ step แรกนะครับ บางวันอาจจะได้เยอะกว่านี้ บางวันได้ร้อยสองร้อยสามร้อยรายได้พิเศษ ถ้าว่าตังค่าแรงวันละหกร้อยเราไม่ต้องเบิกใช้นะครับ แบงค์บอกว่าเมาเรือกินข้าวได้บ้างไม่ได้บ้างไหวไหม โอเคนะ เรือประมงนอสิงห์ชัยเก้ารออยู่นะ ตอนเดี๋ยวอีกวันสองวันสุราษฎร์จะเดินทางมา บินตรงมาจากสุราษฎร์อีกหนึ่งคนครับผม แต่ว่ามาจากสุราษฎร์เคยออกเรือแล้วเขาว่าออกเรือลากหอยหรือไงนี่แหละครับ ก็มาลุ้นกัน อีกลำนึงนะครับลำบอสเก่งนะครับ มาลุ้นพรุ่งนี้นะครับ บอสเก่งจะเข้าเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่ต้อยกับออสนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่กลางทะเล <laughs> พี่พี่ต้อยกับออสอยู่สองวัน แต่แบงค์กับ แบงค์กับพี่แหลมอยู่หนึ่งวันนะครับ แต่แบงค์เขาฝีมือนะครับเพื่อนๆออกไปเขาได้หมึกแล้วได้หมึกศอกสองตัว คนไม่เคยออกเรือไม่เคยออกทะเลแต่ตกหมึกได้สุดยอดเลย เอาลง TikTok ยัง
ยังไม่ได้ลงเลยข้างนอกไม่มีเน็ต <laughs> ไม่มีสัญญาณเลย
เออ เอา ข้างนอกเหรอแต่ของไต่ขาวผมมีทุกที่เลยนะ
ให้ซิมมาแล้ว
ป่าป่าขาวเขาใช้วันดูพอแต่เขาใช้ oppo
วันดูพอ
เครื่องเครื่องละหมื่นหนึ่ง แต่ของคนอื่นไม่ค่อยมีแต่ของเขามีตลอดนอนคุยอยู่ฝั่งเอยอยู่กลางทะเล เนี่ยครับอีกอย่างหนึ่งนะครับมาออกเรือสัญญาณโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยดี หรือเราการันตีไม่ได้ เพราะว่าบางวันอาจจะอยู่ไกลฝั่ง บางวันอาจจะอยู่ใกล้ฝั่งก็จะมีบ้างไม่มีบ้าง อย่างแบงค์เขาเจ้าพ่อ TikTok นะครับ พอไม่มีสัญญาณเขาก็จะหงอยๆหน่อยนะครับ แต่เรื่องงานโอเคใช่ไหม อ่านี่ครับเพิ่งจะไปฝึกงานหนึ่งวัน มอง คิดว่าทำได้สบาย
ได้
อ่ามันไม่มีอะไรยากนะครับ บนโลกใบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ขอแค่เขาเรา มีความตั้งใจและลงมือทำนะครับ อย่างที่ไต่สัญญาเคยบอกนะครับว่าแม้กระทั่งเศษเหล็กเขายังทำให้ลอยฟ้าได้นะครับ เครื่องบินอยู่บนฟ้า เศษเหล็กเขายังทำให้ลอยน้ำได้นะครับ เรือใหญ่นะครับ เรือเหล็กนะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจสักอย่างนะครับ ผมอาชีพลอบปู เป็นอาชีพที่ถามว่างานหนักไหมไม่หนัก แต่มันใช้เวลา มันมาหนักที่เวลาพักผ่อนของเรานะครับ นี่ครับแบงค์ครับผมแบงค์บอกสู้ไหว เรือประมงนอสิงห์ชัยเก้าของไต่สัญญารออยู่ พี่แหลมก็สู้ไหว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ครับผมออสกับพี่ต้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาจะเป็นยังไง เนี่ยแบงค์สู้ เนี่ยแบบนี้ อ่า เป็นไงครับ เป็นกำลังใจให้ลูกเรือชุดใหม่ของไต่สัญญาด้วยนะครับ แบงค์ อ่า ออส พี่แหลม พี่ต้อยครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ